โผล่มาจากไหนนางจุ๋มใช้ Facebook รักเธอเท่าฟ้าวอนผู้ใจบุญช่วยเหลือลงรูปน้องไมมิ้นลูกสาววัย4 ขวบพี่ของน้องโมเดลวัย2 ขวบที่ร่วมมือกับไอเอ็มผู้เป็นพ่อฆาตกรรมจนเสียชีวิตแล้วนำศพไปฝังยังบ้านพักที่จังหวัดกำแพงเพชรก่อนถูกจับกุมและรับสารภาพจนเชื่อมโยงเหตุฆาตกรรมอำพรางศพลูกอีก4 ราย โดยโพสต์ดังกล่าวลงรูปน้องไมมิ้นวัย4 ขวบพร้อมลงข้อความว่าน้องชื่อน้ำตาลอายุ3 ขวบน้องเป็นเด็กปากแหว่งตาบอดน้องเป็นโรคหัวใจด้วยต้องไปหาหมอบ่อยลำบากเรื่องการเดินทางบางครั้งไม่มีเงินน้องก็ไม่ได้ไปหาหมอขออนุญาตเปิดรับบริจาคแพมเพิร์สนมหรือเงินแล้วแต่ผู้ใจบุญจะมีเมตตาช่วยเหลือน้องน้องอยู่ห้องเช่าอย่างลำบากบางวันก็ได้กินนมบางวันก็ไม่ได้กินแม่ทำงานรายวันหาเช้ากินค่ำบางวันก็ไม่มีงานรับจ้างทั่วไปแล้วแต่เขาจะจ้างน้องตาบอดแม่ต้องคอยดูแลตลอดเวลาเพราะน้องช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แม่ต้องพาน้องไปด้วยในเวลาทำงานแม่ทำงานได้ไม่เต็มที่เพราะต้องคอยดูแลน้องหาเงินได้มาก็ไม่พอใช้ต้องจ่ายค่าเช่าห้องค่าน้ำค่าไฟค่ากินค่าแพมเพิร์สค่านมจึงอยากจะขอวอนความเห็นใจจากผู้ใจบุญช่วยเหลือน้องช่วยบริจาคแพมเพิร์สนมหรือบริจาคเงินคนละ10 บาท20 บาทตามแต่ท่านผู้ใจบุญจะเมตตาน้องขอบคุณน้ำใจจากผู้ใจบุญทุกท่านที่ช่วยเหลือน้องขออนุญาตฝากเลขบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อเจษฎามีเพียรสามารถตรวจสอบได้ค่ะที่อยู่ 40/111 SK Apartment ถนนพหลโยธินแขวงอนุสาวรีย์เขตบางเขนกรุงเทพ 10220 โทร 082 221 2421 จากการสอบถามว่าผู้โพสต์คือจุ๋มส่วน Facebook นั้นมีหลายเฟซซึ่งจุ๋มนำมาโพสต์แต่บัญชีที่เปิดรับบริจาคเป็นชื่อภรรยาอีกคนของไอเอ็มขณะที่นางลำดวนนาหัวนินแม่ของจุ๋มผู้ก่อเหตุเล่าให้ฟังว่าเลี้ยงดูนายโตโต้มาตั้งแต่เกิดออกจากโรงพยาบาลขานุวรลักษบุรีก็นำมาเลี้ยงไว้โดยยังเก็บรกหรือสายสะดือของเด็กชายโตโต้ไว้ห้อยกับเปลเพื่อที่จะเก็บไว้ให้โตโต้ตอนโตแล้วจะได้นำไปใส่กรอบห้อยคอเป็นเครื่องรางปกป้องคุ้มครองภัยเป็นสิ่งมงคลและเป็นสิ่งเตือนใจให้นึกถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายายส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นตนเองก็รู้สึกเสียใจพูดอะไรไม่ออกขณะนี้ต้องเลี้ยงดูเด็กชายโตโต้ต่อไปแต่ก็ยังมีปัญหาเรื่องรายได้ที่จะนำมาเลี้ยงหลานซึ่งรายได้ส่วนใหญ่มาจากเงินผู้สูงอายุเดือนละ700 บาทก็ต้องแบ่งไปใช้จ่ายภาระต่างๆภายในบ้านขณะที่ตรวจสอบยอดเงินในบัญชีมีเงินติดบัญชีอยู่เพียง45 บาทเท่านั้น
คุณยายครับเลี้ยงน้องโตโต้มาตั้งแต่ตอนไหนครับ
ตั้งแต่แรกเกิดเลยจะออกจากโรงพยาบาลเลย
เราก็เลี้ยงมาโดยตลอดอะนะ
อืม
ค่ะยัง พอดีตอนเช้าออกมาจากโรงพยาบาลเขาก็เอามาไว้ที่นี่เลย
อืม
แม่มัน
เห็นว่ายังเก็บสายสะดือไว้ด้วยเหรอ เก็บไว้ทำไมครับ
เก็บไว้เผื่อมันจะมีมงคลเผื่อเขาโตขึ้นมา
อืมเก็บไว้ห้อยไว้ตรง
ผูกไว้ตรงนี้เนี่ย แล้วจะไปใส่กรอบใส่อะไรให้เขาคล้องคอเผื่อเขาไปเดินป่าเดินอะไร เขาเป็นทหารเป็น ไป
อืมเผื่อไปป้องกันเขาอะนะ
ค่ะ
เออๆ
ให้เขาระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่
อืม
คุณยาย
นะครับ
ครับ
ถ้าเกิดเหตุอย่างงี้กับพี่เขายายรู้สึกยังไงบ้างครับ
อ๋อหดหู่พูดอะไรไม่ออก
อืม
แล้ว
ไม่
จะดูแลหลานต่อไปยังไงน่ะคนเหลือคนเล็กแล้วเนี่ย
ก็ค่อยๆดูไปนี่ตามบ้านนี่แหละพี่ๆน้องๆช่วยมั่งลูกๆหลานๆ
เมื่อกี้ผมดูเงินในบัญชีก็เหลือ45 บาทเอง จะดูแลกันยังไงอะ
ก็เงินคนแก่ทีละ500 600ไปนี่แหละแบ่งเป็นสัดส่วน ว่าให้คนเล็กซื้อนมมั่งแต่เหลือนั่น200แล้วก็แบ่งให้ไอ้เจ้าพี่มันไป เรียน เติมน้ำมัน ห่อข้าวไปกินไปอย่างนี้แหละ
จากกรณีที่นางสาวจุ๋มใช้ Facebook รักเธอเท่าฟ้า โพสต์วอนผู้ใจบุญช่วยเหลือ พร้อมลงรูปน้องไมมิ้นลูกสาววัย 4 ขวบ ซึ่งเป็นพี่น้องโมเดลวัย 2 ขวบ ที่ร่วมมือกับนายเอ็มผู้เป็นพ่อทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต แล้วนำศพไปขุดหลุมโบกปูนฝังยังบ้านพักที่จังหวัดกำแพงเพชร ก่อนจะถูกจับกุมและรับสารภาพ จนเชื่อมโยงเหตุฆาตกรรมอำพรางศพลูกอีก 4 ราย โดยมีข้อสังเกตว่าผู้โพสต์คือจุ๋มแต่ให้โอนเงินไปบัญชีของภรรยานายเอ็มอีกคนทำให้เกิดข้อสงสัยว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้น หรือเป็นการร่วมมือกันเอาเด็กมาหากินกับการรับบริจาคจนกระแสดังกล่าวออกมา ผู้สื่อข่าวมีโอกาสพูดคุยกับนางสาวจันเพญนาหัวนินหรือฟิล์มอายุ 22 ปีอยู่บ้านเลขที่ 49/6 หมู่ 7 ตำบลมาบแก อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งเป็นลูกสาวคนโตของนางสาวจุ๋มที่เกิดกับสามีเก่าแต่ได้แยกทางกันไปตั้งแต่ลูกยังอยู่ในท้อง ถึงกรณีการเปิดรับบริจาคให้กับน้องสาวต่างบิดาของตนว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรโดยฟิล์มบอกว่าตนเห็นโพสต์ดังกล่าวแล้ว ตนมองว่าไม่น่าจะเป็นแม่ตนเป็นผู้โพสต์ ถึงจะเป็น Facebook แม่ตน แต่ทำไมให้โอนเงินไปยังบัญชีของภรรยาอีกคนของนายเอ็ม ถ้าแม่จะเปิดรับบริจาคทำไมไม่บริจาคผ่านบัญชีของแม่เอง ที่ผ่านมาแม่เคยโพสต์ลักษณะนี้มาแล้วแต่นายเอ็มเป็นคนบังคับให้แม่โพสต์และโอนเงินผ่านบัญชีแม่ ในครั้งนี้ถ้าแม่จะเอาน้องมาลงรับบริจาคจริงทำไมแม่ไม่ให้โอนเข้าบัญชีของแม่เองเหมือนที่ผ่านมา ตนมองว่าน่าจะถูกบังคับอย่างแน่นอน ทั้งนี้ตนยอมรับว่าแม่ตนมี Facebook หลายบัญชีเนื่องจากต้องแอบเปิดเพื่อติดต่อกับตนและครอบครัว แต่เหมือนเคยติดต่อกันแม่จะบอกเสมอว่าไม่ต้องติดต่อหรือเดี๋ยวจะทักมาเองแม่จะเป็นฝ่ายติดต่อมาหาเอง ตนก็ยังนึกสงสัยว่าทำไมแม่ไม่ให้ทักไป จนแม่มาบอกทีหลังว่านายเอ็มไม่ให้ติดต่อกับลูกและครอบครัวที่นี่ แต่ละครั้งแม่ก็จะต้องแอบทักมาหา ในการรับบริจาคครั้งนี้ตนมองว่าไม่ใช่แม่ของตนแน่ๆ น่าจะเป็นนายเอ็มและภรรยาอีกคนเป็นผู้กระทำส่วนกรณีการทำร้ายน้องจนเสียชีวิต คิดว่าแม่ไม่น่าจะเต็มใจในการร่วมมือกระทำเหตุในครั้งนี้ น่าจะเป็นการถูกบังคับให้ทำมากกว่า เพราะที่ตัวแม่เองก็มีรอยทุบตีและเคยถูกนายเอ็มทุบตี และขู่บังคับให้ทำอะไรหลาย ๆ เรื่อง ทั้งนี้ตนยังตั้งข้อสงสัยว่าน้องโมเดลน่าจะเสียชีวิตตอนที่อยู่กับนายเอ็มและภรรยาอีกคน เพราะว่าทั้งคู่จะอาศัยอยู่ด้วยกัน ซึ่งแม่ตนจะอยู่แยกกับนายเอ็ม ซึ่งแม่มารู้ทีหลังว่านายเอ็มมีภรรยาอีกคนพร้อมกับแม่ซึ่งเหมือนกับว่าแม่จะมารู้ทีหลังว่าน้องตายแล้ว และถูกบังคับให้นำร่างน้องมายังจังหวัดกำแพงเพชร ทั้งนี้แม่ก็เคยบอกอีกว่า พยายามถามนายเอ็มว่าน้องโมเดลไปไหนนายเอ็มหลอกว่าเอาไปฝากป้าเลี้ยงตลอด แต่จริงๆป้าคนนั้นก็คือภรรยาอีกคนของนายเอ็ม ซึ่งแม่เองก็มารู้ทีหลังว่า ภรรยาพร้อมกันนายเอ็มมีภรรยาพร้อมกัน2คน คาดว่าน่าจะเสียชีวิตแล้ว พอมารู้ทีหลังแล้วก็บังคับให้แม่พามาฝังที่บ้าน แล้วแม่คงหวาดกลัว
ตอนแรกเห็น หนูก็มองว่ามันไม่น่าจะเป็นแม่ค่ะพี่นักข่าวคนหนึ่งเขาเปิดให้ดูค่ะเพิ่งเห็นวันนี้
อืม
แล้วเขาก็เลยถามว่าใช่เฟซแม่เราไหมหนูก็เลยบอกว่าใช่ค่ะแต่ว่าหนูไม่แน่ใจว่าเป็นแม่โพสต์ไหมเพราะว่าเป็นบัญชีอะค่ะมันเป็นชื่อของน้องของเด็ก12อะค่ะ
อืม
ถ้าแม่เขาโพสต์จริงๆทำไมไม่เป็นชื่อของแม่ค่ะ
อืม
เพราะว่าเหมือนแม่เขาเคยโพสต์แบบนี้มาแล้วค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นนายเอ็มเขาบังคับหรือเปล่าแต่นั้นเขาเป็นบัญชีของแม่จริง
อืม
แต่ว่าถ้าแม่เขาจะโพสต์แบบนี้โพสต์เอาน้องมาบริจาคเงี้ยทำไมเขาไม่ใช้เป็นบัญชีของแม่เลย
อืม
ทำไมต้องเป็นบัญชีของคนแม่คนน้อง12อะค่ะ
ก็มองว่าน่าจะถูกบังคับแหละเนาะ
ใช่ค่ะผมก็เลยมองว่าน่าจะถูกบังคับ
แม่ แม่มีเฟซกี่เฟซอะ
ตอนหนูเจอน่ามี2เฟซค่ะแต่ไม่รู้ว่ามีเยอะกว่านี้ไหม
ทำไมแม่ต้องสมัครเฟซเยอะด้วยลูก
เหมือนเขาพยายามทักมาทางลูกหรือว่าน้องหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือน
เพื่อมาไว้ติดต่อ
ใช่ค่ะแต่เหมือนเคยติดต่อกันได้อะไรเขาจะบอกว่าไม่ต้องทักมานะแล้วเขาจะทักมาเองมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมอ่ะ
หนูก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาไม่ให้ทักไปเขาบอกว่าเดี๋ยวในเอ็มเขารู้ว่า ทักไปหาเขาคุยกันอะไรเงี้ยค่ะเขาไม่ให้คุยกัน
อืม
เหมือนแม่เขาต้องแอบทักมาแอบคุยอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วน้องที่โพสต์อยู่ที่ไหนตอนนี้น้องคนนั้น
น้อง4 ขวบเหรอคะ
อ่าที่
อยู่โรงพยาบาลรามาค่ะ
โอ้
อืม เราก็มองเรื่องนี้ก็ไม่น่าจะเป็นแม่แน่นอน
ใช่ค่ะ หนูก็เลยว่าไม่น่าจะเป็นแม่แน่นอนน่าจะเป็นนายเอ็มเขาเป็นคนโพสต์เขาน่าจะเล่นตอนที่อยู่กับแม่ของน้อง12เนี่ยค่ะ
อันนี้พี่ย้อนถามอีกทีนึงกรณีเหตุที่กับน้องน้องคนล่าสุดที่เสียชีวิตเนี่ยคิดว่าแม่เต็มใจทำไหม
หนูว่าแม่ไม่น่าจะเต็มใจทำค่ะ
อืม
น่าจะถูกบังคับ เพราะว่าที่ตัวแม่เขาก็มีรอยทุบตีค่ะเขาแม่เขาเคยโดนทุบตีถูกบังคับอะไรเงี้ยเหมือนหลายเรื่องอะค่ะ
อืม อืม อืม
ครั้งนี้หนูว่าน่าจะโดนทุบตีเพราะว่าน้อง12อะหนูเห็นเขาออกข่าวเขาบอกว่า น้องอะมันตายอยู่แล้วน้องโดนพ่อฆ่าอยู่แล้ว
อืม
น่าจะโดนฆ่าตั้งแต่กับ แม่คนที่อยู่แม่ของน้อง12อะค่ะเพราะว่าเขาอยู่ด้วยกัน
อืม อืม
แม่เขาเหมือนแม่เขามารู้ที่หลังว่าน้องตายแล้วแล้วโดนนายเอ็มนะคะบังคับให้เอามาฝังที่นี่
จากกรณีที่นางสาวจุ๋มใช้ Facebook รักเธอเท่าฟ้า โพสต์วอนผู้ใจบุญช่วยเหลือ พร้อมลงรูปน้องไมมินลูกสาววัย 4 ขวบ ซึ่งเป็นพี่ของน้องโมเดลวัย 2 ขวบ พร้อมให้โอนเงินผ่านบัญชีภรรยาอีกคนของนายเอ็มทำให้นางสาวจันเพ็ญนาหัวนินหรือฟิล์มอายุ 22 ปี ลูกสาวคนโตของจุ๋มออกมาปฏิเสธว่า ไม่น่าจะเป็นแม่ตนโพสต์บริจาค แล้วแต่สิ่งที่สร้างความตกใจให้กับทุกคนในครอบครัวคือ น้องไมมินปัจจุบันในวัย 4 ขวบ ทำไมอยู่ดีๆ กลายเป็นเด็กพิการ ปากแหว่งตาบอดมีโรคหัวใจ และแขนขาไร้เรี่ยวแรงไปได้ ทั้งที่ตั้งแต่แรกเกิดร่างกายปกติ เลี้ยงดูกันมาจนอายุประมาณ 2 ขวบ แม่และนายเอ็มก็มารับไปเลี้ยงดูเอง ตอนที่ไปยังมีร่างกายปกติทั่วไป จู่ๆมาพิการได้อย่างไร มีใครทำอะไรกับน้องตนหรือเปล่า ตนเองว่าน่าจะมีใครตั้งใจทำกับน้องแบบนั้น แล้วเอาไปหากิน มีใครพาไปขอทานด้วยการรับบริจาคหรือเปล่า ทำไมต้องทำกันขนาดนั้นสำหรับน้องไมมินนั้นตนเจอน้องครั้งล่าสุดก็ตอน 2 ขวบ ก่อนที่จะมีการนำไปเลี้ยงดูที่กรุงเทพ ที่ผ่านมาแม้ว่าแม่และนายเอ็มจะกลับมาก็ไม่ยอมให้ใครได้เจอน้อง ไม่มีใครพบน้องได้เลย เวลาไปหามักจะหาเหตุผลมาอ้าง ไม่ให้เจอกันตลอด มาเห็นภาพน้องอีกทีก็จากโพสต์ที่รับบริจาคน้องปากแหว่งไปแล้ว
คือตอนนี้ครับมันมีภาพที่ออกไปตอนที่ว่าเปิดรับบริจาคนะ
ค่ะ
ว่าน้องปากแหว่งแล้วก็พิการเป็นหัวใจด้วยคือตั้งแต่เกิดเนี่ยเขาเป็นแบบนี้มาเลยไหม
ไม่เป็นค่ะน้องเขาปกติทุกอย่าง ตาก็มองเห็นขาก็เดินได้ปากก็ไม่แหว่งค่ะ
อืม
ก็ตกใจค่ะว่าทำไมเขาไปโพสต์แบบนั้นทั้งที่น้องไม่ได้เป็นแล้วก็ น้องปากแบบหายไปเลยค่ะไม่รู้ว่าเขาทำยังไง
เห็นแล้วเราคือเราไปแล้วเราสงสัยไหม
สงสัยค่ะเขาน่าจะแบบตั้งใจว่าจะเอาน้องไปทำแบบนั้นแล้วก็ไปขอทานให้เขาเลี้ยงเขาหรือเปล่า
เรามองเหมือนว่าเหมือนเอาน้องเราไปหากินไหม
มองค่ะเพราะว่าทำขนาดนั้นนะคะเปิดรับบริจาคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าเดือดร้อนจริงๆทำไมเขาไม่ติดต่อมาทาง พ่อแม่พี่น้องทางที่บ้านนะคะทำไมเขาไปทำแบบนั้น
เราเห็นไมมิ้นครั้งล่าสุดเนี่ยตอนกี่ขวบ
โอ้ นานแล้วค่ะตั้งแต่เขาไปเขากลับมาเขาก็ไม่ค่อยให้ใครเห็นเลยค่ะ
อืม
เขาก็จะแบบว่า ถ้าไปบ้านนู้นเขาก็จะแบบว่าหลับแล้วเอาไว้ในห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บริษัท Tipcable TV จำกัด ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตบ้านความเร็วสูง พร้อมดิจิตอลทีวี เร็ว แรง ชัด ประหยัดเงิน ติดตั้งโดยทีมช่างชำนาญการ ให้บริการฟรีตลอดอายุสมาชิก ดูแลคุณตลอด 24 ชั่วโมง ไม่พลาดทุกการออนไลน์ สมัครวันนี้โทร 055 713806 055 716 779
ตำรวจนำเอ็มกับจุ๋มไปร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างเพื่อชี้จุดว่าทั้งคู่ได้พากันขับรถยนต์ออกมาซื้อปูนเพื่อนำไปโบกปิดหลุมฝังน้องโมเดลลูกสาววัย2 ขวบภายในห้องครัวที่บ้านพักตัวเองที่บ้านคลองใหม่พัฒนาหมู่ 15 ตำบลบ่อถ้ำอำเภอขานุวรลักษบุรีจังหวัดกำแพงเพชรจริงหรือไม่โดยในภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นได้ว่าตำรวจพาจุ๋มลงจากรถไปชี้จุดต่างๆที่ไปสั่งซื้อปูนจนกระทั่งนำปูนขึ้นรถกลับไปยังบ้านพัก ผู้สื่อข่าวมีโอกาสพูดคุยกับพนักงานสาวที่เป็นผู้รับบิลสั่งซื้อของและเป็นผู้ขายปูนให้กับจุ๋ม2 กระสอบราคา240 บาทเธอเล่าว่าทั้งคู่ขับรถเก๋งมาจอดหน้าร้านจากนั้นผู้หญิงเดินลงมาจากรถคนเดียวสั่งซื้อปูน2 ลูกตนก็ไม่ได้ถามว่าจะนำไปทำอะไรหลังจากเขียนบิลสั่งซื้อเสร็จแล้วก็ให้ถอยรถไปรับปูนด้านในร้านจากนั้นก็ได้ขับออกไปจากร้านซึ่งตนไม่คิดมาก่อนว่าจะมีเหตุการณ์สะเทือนขวัญเกิดขึ้นรู้สึกตกใจเอาจริงๆถ้ารู้ว่าจะซื้อปูนไปก่อเหตุตนคงไม่ขายให้และแจ้งตำรวจอย่างแน่นอนตอนนี้ตนก็ยังรู้สึกตกใจยังกลัวอยู่และสะเทือนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เล่าให้ฟังหน่อยนะว่าวันนั้นเขามาซื้อเข้ามากี่คนเขาเอารถอะไรมาประมาณนี้
ก็เดินลงมาจากรถคนเดียว
อืม
ค่ะ เดินมาที่หน้าร้าน
แต่คือมีคนขับรถมาให้
ก็เหมือน ใช่ค่ะ มีคนขับรถมาให้
พอเดินลงมาแล้วเป็นยังไงต่อ
ก็เหมือนลูกค้าทั่วไปที่มาขามซื้อปูน แต่เราก็ไม่ได้ถามเขาว่าเขาจะเอาไปทำอะไร
อืม
เราก็ไม่กล้าจะถามเขาเนาะเผื่อเขาจะไปทำอย่างอื่น
เออ
แต่ถ้าวันนั้นเขาจะไปทำแบบนี้ก็คงจะไม่ขายให้เขา
อืม แต่คือเขามาอยู่นานไหม
ไม่นานค่ะเหมือนลูกค้าปกติทั่วไปเราไม่อยากให้ลูกค้ารอนานคือมาซื้อของก็เลยรีบเขียนบิลให้เขาแล้วก็ไปขึ้นของเลย
อืม แล้วเขาเดินมาเอาปูนเองหรือว่าเขาเอามายังไงเราไปส่งเขา
เราไม่ได้ไปส่งเขาเอารถมาแล้วต้องเดินหน้ารถไปข้างในเพื่อที่จะไปใส่ปูนเอง
อืม
เพราะถ้าเกิดเราซื้อมาแค่ลูกสองลูกนะเราจะไม่ได้ส่ง
อืม เขามาซื้อไปกี่ลูก
สองลูก
ราคาอยู่เท่าไหร่
ลูกละ120
240
ใช่ค่ะร้านจะขายปูนอินทรีกับเสือ
อืมพอเขาซื้อเสร็จแล้วเขาก็ออกไปเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะออกไปเลยเหมือนลูกค้าปกติทั่วไป
เราเคยเห็นหน้าเขามาก่อนไหม
แค่ผ่านๆค่ะ เพราะว่าหนูก็อยู่นี่ได้ปีนึงแล้วแต่ก็ผ่านๆใช่
แต่ก็พอเห็นก็จำหน้าเขาได้
จำได้ค่ะ
คิดมาก่อนไหมว่าวันที่เราขายไปวันนั้นคือปูนที่เขาไปก่อเหตุ
ไม่เคยคิด ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ด้วย
หลังจากข่าวออกไปเรารู้สึกไง
ก็ตกใจเหมือนกัน
ตอนนี้เป็นไงครับ
ก็ยังกลัวอยู่
กลัวอะไร
ก็ยังตกใจอยู่
ยังกลัวอยู่ใช่ไหม
ใช่
ขณะที่บ้านของผู้เป็นมารดาของจุ๋มยังคงช่วยกันเลี้ยงดูน้องโตโต้ลูกชายคนเล็กวัย 6 เดือน พร้อมกับเฝ้ารอการนำศพของน้องโมเดลกลับมาจากการพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตและอัตลักษณ์บุคคลโดยได้เตรียมเก็บกวาดศาลาวัดไว้เรียบร้อยจะดำเนินการบำเพ็ญกุศลศพที่วัดคลองใหม่พัฒนาที่อยู่ห่างจากบ้านประมาณ1 กิโลเมตรนางสอนละศรีซึ่งมีศักดิ์เป็นป้าของจุ๋มแม่ของน้องโมเดลที่เสียชีวิตตอนนี้ได้แต่ตามข่าวเรื่องที่เกิดขึ้นตลอดไม่เคยคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นรู้สึกตกใจพูดไม่ออกไม่คิดว่าหลานจะทำได้ขนาดนี้เพราะว่าจุ๋มก็เป็นหลานที่ผ่านมาระยะหลังไม่ค่อยได้คุยกันเวลาไปเล่นกับหลานก็ไม่ค่อยคุยไปซื้อของตามร้านค้าก็ไม่คุยกับใครเอาแต่รีบออกไปและรีบกลับเข้าบ้านส่วนตัวไม่แน่ใจว่าหลานสาวตนจะฆ่าอำพรางลูกสาวเองหรืออาจจะถูกบีบบังคับจากใครก็เป็นได้
ข่าวที่มาตอนแรกเรารู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ย มันพูดไม่ออกเลยอ่ะมันจุกเลย
ไม่คิดว่าจะมาทำกันแบบนี้
มันไม่คิดว่าหลานจะทำได้ขนาดนี้เพราะว่าจุ๋มก็เป็นหลานเนาะ ไม่คิดว่าหลานจะทำได้ขนาดนี้
เคยได้คุยกับเขาบ้างไหม
เขาไม่คุยด้วยพักหลังมาเนี่ย ที่ได้กับเอ็มเมื่อก่อนอ่ะเขาก็มาอยู่ที่ ตอนเลี้ยงน้องโมคนที่ตายนะเขาก็มาอยู่ที่บ้าน ก็ไปเล่นกับเขาเรื่อยแต่เขาก็ไม่ค่อยคุยเขาอยู่ในห้องพาน้องโมอยู่ในห้อง แต่เวลาออกมาเขาก็ออกมาซื้อของแป๊บเดียวเขาก็ไป
ไม่สูงสิงกับเราเลย
ถามบางทีเราถามก็ไม่พูด ไปซื้อของเนี่ยกลับตอนเดินไปซื้อของไปอะไรจุ๋ม ไม่พูด กลับมาไปซื้ออะไรมาก็ไม่พูด
ช่วงที่ผ่านมาฝนทิ้งช่วงส่งผลให้เกิดความแห้งแล้ง นาไร่สวนได้รับผลกระทบผลผลิตเสียหายแล้วยังออกน้อยด้วยแต่ช่วงนี้เริ่มมีฝนตกหนักและตกยาวต่อเนื่องพืชผักออกมาเต็มตลาดทั้งมาจากแหล่งปลูกใหญ่และที่ชาวบ้านปลูกเองแล้วนำมาขายช่วงนี้ราคาผักทุกชนิดจึงถูกแต่มีอยู่อย่างเดียวคือมะเขือเทศที่ราคาสูงที่ตลาดศูนย์การค้ากำแพงเพชรบริเวณโซนขายส่งผักพบว่ามะเขือเทศมีน้อยมากจากการสอบถามแม่ค้าผักเผยว่าเดิมมะเขือเทศตะกร้าละ 200-300 บาท แต่ช่วงนี้ราคาพุ่งขึ้นไปสูงถึงตะกร้าละ 1,000 บาท แม่ค้าบอกว่าช่วงนี้จะเห็นว่ามีมะเขือเทศสีเขียวๆที่ยังไม่สุกไม่ถึงเวลาเก็บเกี่ยวถูกเกษตรกรเก็บมาขายแล้ว เนื่องจากราคาดีจึงรีบเก็บออกมาขายก่อน ส่วนตามแผงขายปลีกในตลาดแทบหามะเขือเทศไม่มีสำหรับตามแผงที่มีขายในราคาก็แพงมากโดยขายปลีกขีดละ10 บาท ถ้าขายเป็นกิโลกรัมตกกิโลกรัมละ80 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่แพงมาก แม่ค้าบอกว่ามะเขือเทศปีนี้ราคาสูง จึงแทบไม่มีใครกล้ามาซื้อมาขาย มีบางแผงก็ซื้อมาติดแผงเล็กน้อย เพื่อขายคละกับผักชนิดอื่นๆ
บริษัททิปอิเล็กทรอนิกส์เซลล์แอนด์เซอร์วิสจำกัด จำหน่ายและติดตั้งกล้องวงจรปิดแบบมีสายและกล้องวงจรปิดแบบไร้สาย สามารถดูผ่านมือถือได้ทั่วโลก รับประกันนานสูงสุด 4 ปี มีให้เลือกทุกรุ่น ทุกราคา มีกล้องเหมือนมียามส่วนตัว มีกล้องเหมือนมียันกันโจร ในช่วงที่ห่างไกลกับบ้าน การมีใครสักคนมาเฝ้าบ้านแทนเรานั้น น่าจะเป็นตัวเลือกที่หายห่วงมากที่สุด ทิปอิเล็กทรอนิกส์ติดที่ทำการประปากำแพงเพชร สอบถามรายละเอียดโทร 055 712 160